ดวงจันทร์วัน
เออ
ลอยเด่นนภา ส่องแสง
เพลินตานาชมแต่กระจันเรไรกองพลายเสียง
ท่วงท่าลีลาอ่อนช้อย เสียงสำเนียงภาษาที่ชัดเจน คือจังหวะที่กำนันสำเริง ศิลปินดีเด่นจังหวัดระยอง กำลังถ่ายทอดการร้องรำเพลงสร้อย สู่รุ่นหลานส่วนหนึ่งในการแสดงลำตัด
นารักนาวร่มละนอให้ระทมใจนาง
กว่า 70 ปีของกำนันสำเริง ที่คลุกคลีสั่งสมความชำนาญ บวกกับใจรักในศิลปะด้านการแสดงลำตัด หวังเพียงให้ลูกหลานร่วมสืบทอดและชาวต่างชาติได้ชื่นชมศิลปะวัฒนธรรมไทยที่งดงาม
ให้ลา จางวางลงมาในอุราเพลินตานา เด็กเนี่ยเขาจะมีความจำง่ายยิ่งกว่าผู้ใหญ่ จำง่ายมาก หรือจะเป็นการหัดจังหวะ หัดลำหัดร้องเนี่ยเขาจะจำง่ายกว่าเพราะว่าสมองเขายังว่างอยู่ ภูมิใจมากเลย เป็นวันสำคัญของทางราชการเนี่ยเราได้เอาเด็กไปแสดงออกที่ โรงละครแห่งชาติอย่างเงี้ยเรามีความภาคภูมิใจมากเลยในประเทศหนึ่งประเทศใดเนี่ยเขาต้องมีวัฒนธรรมประจำชาติถ้าหากว่า ประเทศไทยนี้ไม่มีวัฒนธรรมมันก็เป็นไทยไม่ได้คิดว่าอย่างนั้น มาไกลจากห้อง ลอยละล่องอยู่ในห้องไหนเอ่ย
เพลงกลอนสร้อยสุนทรภู่ถูกขับร้องก่อนการแสดงลำตัด
แต่เขามีแขกมาก
ที่คลุกเคล้าเข้ากันกับจังหวะฉิ่งและกลองลำมนา
เขามีแขก
เร้าใจผู้ชมให้เข้าถึงบทเพลงกลอน และเพื่อเทิดเกียรติคุณคุณงามความดีกวีเอกสุนทรภู่ก่อนที่ตัวแสดงจะขับร้องและตัดจังหวะ
จะลองตอนผู้ก่อน
แม่ยังท้อใจเจ้าไก่เราเพราะเป็นตะเภาปนแจ
เพลงเป็นช่วงๆ เพื่อเชือดเฉือนคารมตามจังหวะของบทแสดง สร้างความสนุกให้แก่ผู้ชม
พระวงศ์นอนเขามันเจนเพราะฉันนี่เป็นไก่แก
ถ้าไก่แก่มาแพ้กลอง
่
จะลงไปนอนชีเปลือย
เฮ้ยจะขึ้นข้างบนทนเหนื่อยแล้วแทงด้วยเดือยหุ่มแพร
ลำตัดเนี่ย ที่เขาเรียกลำตัดได้ก็เพราะว่าเราร้องได้ทุกประเภทที่มันเอามาร้องแล้วเข้าไปเป็นลำตัด คือร้องไปแล้วก็ตัดเช่นเราจะเล่นเพลงอีแซวสมมติอีแซวแล้วก็ร้องไปหน่อยเดียวเขาขอเพลงเกี่ยวข้าวแล้วก็เล่นไปหน่อยเดียวเขาร้องเพลงชอยก็เล่นไปหน่อยเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้หมดเขาเรียกว่าลำตัด ถ้าผู้ชมสนุกเราสนุกด้วยแล้วก็มีแรงแสดง ส่วนใหญ่ก็จะฟังอีตอนลงส่วนใหญ่ อีตอนลงเถาลำตัดโบราณเราเก่าๆเนี่ยก็ยังเล่นอยู่นะเช่นเทวดาสั่งขาดไม่ให้กู้ควาดเมียดำเช่นลำตัดตัวเขาเนี่ยเขาดำๆอ้วนๆแล้วลำตัดนี่ต้องมีดำมีอ้วนมีผอมมีขาวมีดำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีการแลกเปลี่ยนการร้องกัน ว่าเมืองไทยเมืองทองเรายังมีของที่มีค่ายังมีค่าที่มั่นคงควรจันโรงให้รุ่นหลังยังมีค่าที่มั่นคง
ทุกตัวแสดงทุกท่วงท่าทุกจังหวะการส่งและรับ
ควรจันโรงให้รุ่นหลังให้ยืนยงอยู่ยังให้เหมือนดังครั้งอยุธยาอย่าลง
คือเสน่ห์และความงดงามของศิลปะการแสดงลำตัด เกิดการผ่อนคลายสร้างความสนุกสนาน แม้การแสดงจะลดน้อยลงไปแต่ก็กลายเป็นศิลปะการแสดงเอกลักษณ์ของประเทศไทย
อย่าลงเทวา
ศิลปินจากศิลปะการแสดงลำตัด
คุณตาจะมวยชีวาอย่าลมเจ
เอเชียวนาพรมถ่ายภาพ
อย่าลมเท วา
สุนันทาบำรุงสวน NBT จันทบุรี
ได้ไหม
รายงาน
วันนี้เป็นภาษาระยอง
วันนี้ก็ เป็น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาษาสำเนียงระยอง แต่ว่าลำตัดเราเนี่ยจะเล่นได้ทุกภาค ทุกตำบลทุกจังหวัดใช่ไหมล่ะทีนี้เราคนระยองเนี่ยอยากจะเอาสำเนียงเสียงระยองมา ให้ผู้ชมได้ชมกันบ้าง นะว่าคนระยองมันหลอกไงมันทำไงกันบ้างสำเนียงระยองมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย นะก็ เราจะมีลูกครูนะถ้าเป็นลำตัดจะมีลูกครูนะ เอาลูกครูยังไม่เอาก็ได้เดี๋ยวแสดงจริงๆแล้วเอา แล้วก็ ยกมือป่องหน้า สองตาแลไป ว่าจะเป็นทับของใครตั้งเอาไว้คอยรับแม่ทัพที่หนึ่งดูเต็งตึงพึงพายมองดูข้างในโอ้ยโตใหญ่หนาจับเหลนเอากูตกใจเห็นอะไรตายผกเหลนเอาปืนกูกระดกกระดกตีผกดังปับปับแม่ทัพคนนี้ดูท่าที่พิกลข้างในมีขนทปากยนขยับมีปากสองปากพิษลักมนุษย์ปากลางไม่คูชอบจะดูมีผับ คันนี้ก่อนเดี๋ยว
ตาร้องเกี่ยวข้าวให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเทว่าเอิงเอิง เชิงเอิงเอย ได้ยินข่าวเล่าขานมาแต่โบราณนานหลายปี มียายสีกับยายสอยคนหนึ่งเลี้ยงหอยคนหนึ่งเลี้ยงหมี ยายสีแกมีหอย ยายสอยแกมีหมี ยายสีกับยายสอยถกเถียงกันบ่อยเรื่องหอยกับหมี วันหนึ่งหมีขึ้นไปทับหอย วันหนึ่งหมีขึ้นไปทับหอย เล่นเอาหอยต้องไปอยู่ใต้หมี หอยกับหมีอยู่กันได้ไอ้หอยอย่างไรแล้วมันก็ไม่มีหมี และท่านผู้ดูก็รู้ดีเรื่องหอยกับหมีกันทุกคนเลย และท่านผู้ดูก็รู้ดีและท่านผู้ดูก็รู้ดีเรื่องหอยกับหมีกันทุกคนเลย จำเป็นนิด